เนินการกันต่อเลยนะคะ
ครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะขอ อนุญาตเรียนเชิญ Executive Chef ใช่ไหมครับของที่นี่นะครับขึ้นมา
ใช่ค่ะ
introduce our menu for this dinner นะครับขอเรียนเชิญเชฟโตนะครับ
เชฟโตค่ะเรียนเชิญค่ะเชฟโตจากโรสวูดใช่ไหมคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟโตนะครับ เชฟโตครับเชฟโต
ขออนุญาตนิดนึงนะครับเป็นเชฟโอนะครับคุณณรงค์ฤทธิ์ นะครับแก้วสุวรรณนะครับ
เชฟโอนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
เชฟโอกำลังเดินทางมานะครับก็ เบื้องต้นผมขออนุญาต แนะนำประวัติของเชฟโอคร่าวๆนะครับเชฟโอทำงานกับ Rosewood Hotel Group นะครับมา
เชิญเลยค่ะเชิญ
10 ปีแล้วนะครับเริ่มจาก ไปเปิด Rosewood อาบูดาบีนะครับที่ดูไบนะครับทำมา6 ปี 4 ปีขอโทษครับ
3 ปีที่โรสวูดอาบูดาบี
3 ปีกว่านะครับแล้วก็มาเปิด โรสวูดภูเก็ตนะครับแล้วก็มาโรสวูดกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็รวม10 ปีแล้วนะครับผม
ใช่ครับผมเป็นเสร็จ10 ปีแล้วครับ
ครับผม
เชฟจะมีอะไรแนะนำ introduce เมนูหน่อย
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอกราบสวัสดีผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ ผมนะครับโอนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในงานวันนี้นะครับผมพยายามจะสร้างสรรค์เมนูสำหรับวันนี้ให้เป็นพิเศษเนื่องจากว่า ถ้าผมจะเสิร์ฟอาหารไทยเลยก็กลัวแขก ผู้มีเกียรติทุกท่านอาจจะแบบน่าจะเบื่อกับอาหารไทยหรือว่าผมอาจจะเสิร์ฟ Western ก็อาจจะแบบเราก็เบื่ออาหารฝรั่งละเราผมก็เลยจับมา twist ระหว่างผ้าทูน่าที่เราเคยทานกันปกติเนี่ยเราจะ mix กัน เหมือนยำทั่วไปอันนี้ผมก็เลยรังสรรค์ขึ้นมาให้เสิร์ฟกับ mango salsa นะครับซึ่งมีซอส ซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีตัว green oil นะครับ on top เข้าไปนะครับผมแล้วก็ต่อมาด้วยต้มยำกุ้งนะครับโดยทั่วไปเราก็อาจจะเป็นแบบน้ำต้มยำโดยทั่วไปแต่ทีนี้ผมได้นำกุ้ง tiger prawn นะครับเอามาอบนะครับแล้วก็นำมาปั่นแล้วก็กรองให้เป็นเหมือน lobster bisque นะครับแต่ว่าเรา infuse ความเป็นไทยเข้าไปคือต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับก็ต่อมาในส่วนของ main course นะครับซึ่งตัวนี้เป็นมัสมั่นไก่ โดยทั่วไปที่เราเห็นก็ ความคุ้นชินอาจจะเป็นแบบ ครอบครัวเป็นแบบบ้านๆแต่เนี้ยผมก็มาเปลี่ยนเป็น chicken roulade ซึ่งภายในผมก็ roll ไปด้วย spinach นะครับแล้วก็ชีสนะครับผมแล้วก็ซอสมัสมั่นของเรานั้นก็ปั่นทำเป็นพิเศษเพื่อให้ดูให้แตกต่างในความเป็น original เข้าไปนะครับแล้วก็ แต่เมื่อเราทานแล้วทุกอย่างผสมผสานรวมกันแล้วจะกลายเป็น มัสมั่น ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารไทยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายผมตบด้วยนะครับของหวานโยเกิร์ตนะครับพานาคอตต้านะครับผมซึ่งเราเสิร์ฟพร้อมกับบลูเบอรี่เจลลี่นะครับผม
ครับ
ใช่สำหรับอาหารวันนี้นะครับ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนขอเสียงปรบมือขอบคุณนะครับเช
ครับผมโอครับผม
ฟโอนะครับโอเค
แล้วก็อีกส่งท้ายผมขาดไม่ได้เลย ผมขอเสียงตบมือให้เชฟแฟรงค์ของผมด้วยครับ เป็น Executive Sous Chef นะครับเพิ่ง New Joining นะครับผม เป็นมาสคอตของเรานะครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเชฟครับครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คนไทยเราจะเป็นหัวหน้าฝรั่งอันนี้ต้อง ขอชื่นชมมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ได้ยินเมนูแล้วรู้สึกว่าหิวเลยนะคะหลายๆท่านลองลิ้มรสดูนะคะ
กินอะไร เห็นไหมครับ
ฟังแล้วแบบนะหิวเลยนะคะวันนี้
ครับครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อไปเลยนะคะ เราจะมีการแจกรางวัลนะคะ สมาชิกอาวุโสดีเด่นแห่งปีนะคะ
ครับเราได้คัดเลือกมา3ท่าน3รางวัลนะครับ ขออนุญาต เอ่ยนามนะครับท่านแรกที่ได้รับรางวัลนี้นะครับสมาชิกอาวุโสดีเด่นแห่งปีนะครับท่านแรกนะครับคุณแม่พันนรสเสียมอักษรนะครับคุณแม่พันนรสเสียมอักษรนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณแม่บนเวทีเลยนะคะ
ผู้เชิญรางวัลนะครับคุณจิตรานันท์ปาลประวงศ์ ณ อยุธยาครับ
ขอเรียนเชิญคุณแม่สมศรีเป็นผู้มอบรางวัลด้วยนะคะ
เรียนเชิญคุณแม่ครับ
คุณแม่เรียนเชิญกลางเวทีเลยนะคะ กลางเวทีนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
เองนะ
ขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยนะครับ
ในรางวัลสมาชิกอาวุโสดีเด่นแห่งปีนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
เรียนครับคุณแม่ครับคุณแม่ครับขออีกนิดหนึ่งครับ
คุณแม่รอสักครู่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปนะครับ คุณแม่ชัญญานะครับกุมารสิงห์นะครับถ้า สะกดชื่อผิดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
กราบเรียนเชิญคุณแม่ค่ะ
ผู้เรียนเชิญรางวัลนะครับ คุณบางออนสุขมีครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ
แสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ สำหรับท่านที่สาม สำหรับท่านที่สามนะครับเรียนเชิญคุณแม่สมจิตพัฒน์เพอร์เซเล่นะครับคุณแม่สมจิตพัฒน์เพอร์เซเล่นะครับผู้เชิญรางวัลนะครับ คุณจุลารัตน์ปิ่นนินนะครับ
ขอเรียนเชิญคุณแม่ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณแม่อาวุโสทั้ง3ท่านนะคะ
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่นะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่อาวุโสทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่สมศรีด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ที่ขึ้นมอบรางวัลนะครับ กราบขอบพระคุณกรรมการทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่ได้กล่าวอะไรสักหน่อยนะคะขอคุณแม่ได้กล่าวอะไรสักหน่อยนะคะ
ครับขอสั ก 1 นาทีนะครับ คุณแม่ครับ ความในใจของคุณแม่ครับ <laughs>
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ตื่นเต้นค่ะสวตื่นเต้น รู้สึกปิติยินดีที่ ท่าน ประธานชมรมและคณะกรรมการนะคะ แล้วทุกท่านที่เกี่ยวข้อง มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้นะคะ ในความรู้สึกก็คือคณะกรรมการของชมรมเราทุกท่าน วิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ แบ่งปันความรู้และกิจกรรมต่างๆ ให้พวกเรามากมาย นะคะ มีประโยชน์มากสำหรับในวงการแม่บ้านโรงแรม นะคะ ถ้าหากมีอะไรที่คุณแม่สมจิตช่วยได้ ยินดีอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณมาก
เสียงปรบมือให้คุณแม่นะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณแม่ครับขอสัก1 นาทีครับคุณแม่ครับ ความในใจครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คณะกรรมการและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มนะคะเป็นปลื้มมันยิ่งกว่าดีใจนะคะ ที่ทางคณะกรรมการได้เห็น ความสำคัญของดิฉันนะคะ เราก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือ ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณ ทางชมรมเรานะคะ ขอให้ รักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณแม่ครับคุณแม่ครับ1 นาทีนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะดิฉันพรรณรสเสนอักษรนะคะ รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการและท่านประธานและคณะกรรมการบริหารงานแม่บ้านแห่งประเทศไทย ที่ให้เกียรติมอบโล่ให้กับดิฉันในวันนี้ฉันก็ขออวยพรให้ชมรมของเรานี้เจริญรุ่งเรืองไปยิ่งยิ่งขึ้น ที่สามารถช่วยให้สมาชิกต่างๆของซัพพลายเออร์ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ให้เจริญก้าวหน้าไปไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณแม่มากครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณอย่างมากๆเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะ
อ๋อ
เราจะมีการมอบรางวัลต่อไปเลยนะคะ
อีกหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัล เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นรางวัลดีเด่นประจำปีนะครับได้แก่สมาชิกกิตติมศักดิ์ดีเด่นนะครับสมาชิกกิตติมศักดิ์ดีเด่นซึ่งเราก็ ใช้เวลาใช้ หลายๆอย่างเพื่อที่จะ concentrate ซึ่งเราก็ได้ concentrate ท่านนี้ขึ้นมาก็เป็นที่ยอมรับทั้งในวงการและนอกวงการนะครับขออนุญาตแชร์ส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับคุณแม่ท่านนี้ ทราบมาว่าท่านไม่ได้จบในส่วนของแม่บ้านนะครับท่านจบ F&B แต่ด้วยความที่ท่านมีความเป็นแม่บ้านในวิญญาณความละเอียดรอบคอบ ความเนียบความอะไรของท่านท่านก็เลยได้รับโอกาส ให้มาบริหารงานแม่บ้านและท่านก็บริหารงานแม่บ้านได้อย่างสวยงามดีเด่นมาตลอดมีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับจนมีคนตั้งฉายาว่า ศิษย์เฉลิมศรีไม่มีตกงานนะครับจะเป็นท่านอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากคุณแม่เฉลิมศรีสิงหพันธ์ครับกราบเรียนเชิญคุณแม่เฉลิมศรีสิงหพันธ์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณแม่ค่ะ
ผู้เชิญรางวัลนะครับคุณจารีวรรณหอมบุภานะครับ เป็นท่านแรกๆที่จบที่เมืองนอกนะครับได้ทุนส่วนตัวนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์
ขอเสียงตบมือให้ท่านหน่อยค่ะ
ครับ ทุนส่วนตัวด้วยนะครับ <laughs> คุณแม่กล่าวอะไรสักนิดไหมครับ
ความจริงเนี่ยนะคะ ฉันก็เติบโตมากับโรงแรมเนี่ย 60 ปีปีนี้ แล้วก็ทำงานโรงแรมปี 2506 อย่างที่คุณ สามารถพูดอะเริ่มตั้งแต่ F&B แล้วก็มาเริ่มต้นด้วยแม่บ้าน ไม่เคยปูที่นอนเลย แล้วทำไงมาสอนคนปูที่นอนได้คุณสงสัยนะ ก็ต้องแอบสังเกตดูว่าเขานอนกันยังไงเมืองนอก นะคะ ก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องบอกว่าทั่วประเทศ ก็ยินดี วันนี้ 85 แล้ว นะคะ ก็ได้ช่วยงานชมรมและกระทรวงแรงงานทำทั่วประเทศ ตอนนี้ก็หยุดมา 40 ปีนะคะ ก็ไม่ได้ทำโดยเฉพาะกรุงเทพไม่ได้ทำเยอะ แต่ทางพัทยาทำมากนะคะ ก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณอย่างมากเลยที่ให้เกียรติในการรับโล่ มีดาวอยู่ด้วยนะ พิเศษกับคนอื่น แต่ดาวนี้ยังค้างฟ้าอยู่นะ ยังไม่ดับนะคะ และต้องขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้ด้วยดวงสหาร เพราะไม่นั้นดิฉันก็ไม่ได้มาหรอก เพราะว่าขอร้องให้ดิฉันมา ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับคุณกนกกุลนะคะ หรือคุณน้อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากค่ะ ได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
สำหรับในช่วงนี้นะครับ เราจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆ
มีการแจกรางวัลเนาะ
แจกรางวัลนะครับ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีการแจกรางวัลกันนะคะ